รู้มันจับมันไหนวะ มึงดูร้านเนี่ยเป็นร้านของมันแท้ๆเลยมันไปดูร้านที่แบบเอาคนมาขายนะมันไม่ได้หรอก
นี่ไง
มันหลอก
เกิด
มันเก่งอ่ะมันเก่งอ่ะมันเก่งอ่ะ
เกิดโตดิ เสียงสั่นกูดิเสียง
เก็บของเก็บของ เก็บของก่อนเดี๋ยวมาเนี่ย
แน่งแน่งแน่งเนี่ย นี่กูโลกายเลย ใครเดินอยู่เลยนี่โจ๊กก่อนเลยเนี่ยไอ้นี่ก็โจ๊กนี่ก็โจ๊กนี่ก็โจ๊ก มองเหี้ยเลย โจ๊กสังโดโจ๊กสังโดเลยเนี่ย ไปกูแล้ว สายสับนี่สัตว์ ฆาตกรตัวนี้ก็ได้สับ
ลำโพงไงไซเรนฮีทไงไซเรนฮีทอีกข้าง
ใครมาเต็มเลยนี่ใครมาเต็มเลยนี่ใครมาเต็มเลยนี่
ทางนี้นายจะต่อยให้ก่อน มีอะไรนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
กูติดเหี้ยเลยวะ
ของอาจารย์ของอาจารย์ได้หิวของอาจารย์อ่ะเพื่อนไม่ช่วยอ่ะ ไม่ตัวนี้มันตัวใหญ่ยังวะ เพื่อนไม่ช่วยก๋วยเตี๋ยวเรือเอ้ยอะไรวะ
ไอ้มันแอบอยู่นี่ไอ้เหี้ย
มาได้ไงวะไอ้เหี้ย ไอ้ดิโป
ใครมันหนีไปไหนนี่เหี้ย
จุกจุกชิงจุกชิงวอเตอร์ฟังเกอร์ไปแล้ว หาย เข้า
เฮ้ยใครวิ่งสวนกูอะ
ไปเร็ว ด้วย ไม่รู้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  ไม่รู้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 เฮ้ยใครเต็มเลยเนี่ย ขออนุญาตเลยแล้วกันนะฮะ มีคนมา จงเนียนจริงจงเนียนจริง ไปเร็ว กูกู ไอ้เหี้ยตายกันรัวๆ
ไอ้มันอยู่หลังรถวะ
ทำสู่ทำทรงทำเป็นเฮ้ยคิรัวอุ้ยแก่งแก่งอย่าจัดแก่ง แก่งแกงไอโยจีอ่ะ
ไม่ดีไม่นะ
ไปเร็วพ่อหนุ่มตาแดงโก ตะโก ตะโกตามาน ชิกาโดชิกาดมบุมบุม เอ้าอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยแล้วก็หาย ตะโกตามานเกือบโดน ตะโกตามาน มันร้าย
ล่วงดิเหี้ยนี่ ล่วงดิสัตว์ ทีมล่วงดิ
อะไรดีอะไรดีกูกูมาแล้วกูกูมาแล้วกูกู
ล่วง
ไปละจ้า
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
รถไฟมากูมาละ เฮ้ยเราคือเห็นมันเห็นมันเห็นมันละ แล้วนี่สาวที่มันยืนนิ่งวะ สาวสาวสเตอร์
กวนตีนขมับแม่ง
เขาไม่ขอตู่นะมึง
เจอกูเจอกู
ใครมาใครมา
เจอ เจอ โดนโดน
เฉยๆว่าเฉยๆว่าเฉยๆว่า กูเต้นอะไรกันดูเต้นอะไรกันน้องๆไม่ต้องเต้นนะครับเฮ้ยกูตายเหี้ย
เต้นเลยเต้นเลย เต้นมาเร็วมาเร็วมาดิ
ชื่อก่อนชื่อก่อนชื่อก่อนสาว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 
เอากูโดนที่อะไรอ่ะ
น้องงไม่ต้องงงมึงน้องพี่มาแล้วพี่มาแล้วน้อง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่อยู่อยู่วิ่งไปดิวิ่งไปดิวิ่งไปดิ
เอาตูเลยอีกอ่ะ
เดี๋ยวกูแล้วกูไปแล้ว กูตายไม่ได้หรอกกูไปแล้วหนีละหนีไกลหนีห่างอ่ะ
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยมีเพื่อนยืน AFK อยู่ไปแล้ว
แอบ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 เฮ้ยแม่มัน
ช่วย
เฮ้ยแล้วตัวกูเป็นเหี้ยนะขาเป็นขาพิการไอ้เหี้ย
นี่ทีเดียวตายนะไอ้เหี้ยขากูเพลงเลยไอ้เหี้ยมึงขากูดิ
ขากูเองล็อกหลอยละล็อกหลอยละไอ้เหี้ยขากูล็อกหลอยละ
มึงดูขา
ขากูล็อกหลอยละไอ้เหี้ย
ดูขา
มึงดูขากูอะ
มึงดูขากูเป็นเหี้ย
ขากูลอยละขากูลอยละขาลอยละ
ขากูเป็นเหี้ยเลยเนี่ย ขากูเป็นอะไรวะมึงดูว่าไอ้เหี้ย
ไม่รู้กับมึงไหมล่ะ ไอ้ดิ้ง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 
ตายแล้ว
ไอ้ดิ้งมาแล้ว แอบพุ่ม แอบพุ่มไงแอบพุ่มไง นี่แอบพุ่มไงกูแอบพุ่มไง ไอ้เหี้ยมันไม่เห็น
เหี้ย
ไอ้เวียงไอ้เหี้ยแล้วโอ้ กลัวนะกลัว กูตายเลย
โอ้ย
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้นะโม โอ้ย โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย